สวัสดีครับ ผม Aroon C ฝึกพูดภาษาอังกฤษ ในคลิปนี้จะเป็นประโยคสั้นๆ อาจจะมียาวบ้างในช่วงท้ายๆนะครับ ข้อที่หนึ่ง What else do you want? What else do you want? คุณต้องการอะไรอีกไหม What else do you want? คล้ายๆกับ What do you want anything else? นะครับ ก็เป็นคำถามนะครับ ท้ายประโยคก็จะต้องขึ้นเสียงสูง What else do you want? คุณต้องการอะไรอีกไหม หรือคุณต้องการอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ ก็จะไปเอามาให้ในทำนองนี้ หรือเราไปนั่งทานอาหาร ก็อาจจะมีพนักงานเสิร์ฟนะครับ มาถามเราในคำถามแบบนี้ก็ได้ ข้อที่สอง I'd rather not do it. I'd rather not do it หรือ I would rather not do it ผมหรือฉันไม่ทำดีกว่า หรือฉันไม่ทำเลยดีกว่า ในความหมายของประโยคนี้นะครับ คือฉันไม่อยากทำ ก็เลยพูดออกมาว่า I'd rather not do it บางทีก็อาจจะดูเหมือนเป็นคนดื้อที่พูดประโยคนี้ออกมานะครับ แต่ว่าในความรู้สึกของผมคือเป็นคนอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวก็ได้ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่มีเหตุผลก็ต้องถามว่า why นะครับ คือให้เขาพูดเหตุผลขึ้นมา ว่าที่เขาบอกว่าไม่ทำดีกว่า เพราะอะไร I'd rather not do it ข้อสามครับ I don't want to see you like this. I don't want to see you like this. ผมไม่อยากเห็นคุณในสภาพนี้ อาจจะแต่งตัวไม่เรียบร้อย หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือทานแอลกอฮอล์มาเยอะ ก็เลยหมดสภาพนะครับ <laughs> แต่ในความหมายเนี่ย I don't want to see you like this ก็เป็นได้หลายอย่างนะครับ อาจจะมาหมายความว่าไม่อยากเห็นการแต่งตัวแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็คือรู้สึกว่าไม่เป็นปกติของตัวเขาเอง I don't want to see you like this.
ก็เป็นประโยคที่เราสามารถใช้ได้เป็นประโยคง่ายๆนะครับ เหมือนกับเป็นการปราม พูดปราม หรือให้รู้สึกตัว ข้อสี่ครับ What should I do? What should I do? ก็เป็นประโยคคำถาม คล้ายๆกับจะบ่นด้วยนะครับ จะให้ผมทำยังไงจะให้ผมทำยังไงล่ะ What should I do? หรืออาจจะเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วพยายามจะให้เราเนี่ยเป็นคนแก้ไข ก็เลยมาบอกเรื่องราวให้เราฟัง เราก็ต้องถามว่า What should I do? <laughs> ประมาณนี้นะครับ ก็พวกคุณทำไปแล้ว มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วจะให้ผมทำยังไง What should I do? หรือบางทีเราอาจจะกำลังจะทำอะไรสักอย่าง แต่คิดไม่ออกนะครับ ก็ถามกับเพื่อนๆว่า What should I do? ฉันควรจะทำยังไงดีนะครับ ถ้าใครมีความคิดที่ดี ก็บอกฉันมาเลยประมาณนี้นะครับ ข้อห้า I follow you later. I follow you later. หรือถ้าสำเนียงอเมริกันก็ I follow you later. I follow you later. ผมตามคุณไปทีหลัง หรือเดี๋ยวผมตามคุณไป แต่ถ้า I after you I after you แปลว่าคุณเดินไปก่อน เดี๋ยวผมเดินตาม ก็เป็นประโยคง่ายๆสั้นๆ I follow follow ก็คือตาม I follow you later นะผมตามคุณไปทีหลัง คนที่เดินไปก่อนก็อาจจะพูดว่า Come on, don't be late. Don't be late ก็คืออย่ามาสายอย่ามาช้านะ ประมาณนั้นนะครับ หรือการที่เราพูดประโยคนี้ก็อาจจะหมายถึงว่าเราต้องทำธุระอย่างอื่นก่อนแล้วเราจะตามไปทีหลัง ข้อหกครับ Who should I choose? Who should I choose? อ่าอันนี้ต้องออกเสียงให้ถูกต้องนะครับ Who should I choose? ความหมายก็คือผมควรเลือกใคร หรือผมจะเลือกใครดี Who should I choose? Who should I choose? อ่าตอนแรกก็พูดช้าก่อน แล้วก็พยายามฝึกพูดให้เร็ว ผมควรเลือกใครดี ในที่นี้อาจจะเราจะหาใครสักคนที่เหมาะกับงานนี้ แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเหมาะหรือเปล่า มีตัวเลือกอยู่อาจจะสักสองสามคนอะไรประมาณนี้ Who should I choose? ฉันจะเลือกใครดี ซึ่งก็ต้องคิดแล้วก็ต้องเลือกให้ได้และเหมาะสมที่สุด ข้อ เจ็ด ครับ I would like to go too. I would like to go too. ผมอยากไปด้วยนะครับ I would like ผมอยากไป to go to ไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ในกรณีที่เขาจะไปไหนกัน หรืออาจจะไปเที่ยวก็ได้ แล้วเขาบอกว่า เธอไม่ต้องไป <laughs> เธอเฝ้าบ้าน แต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาอยากจะไปด้วย I would like to go too. ผมก็อยากไปด้วยนะ ประมาณนี้นะครับ หรืออาจจะไปทำอะไรสักอย่าง แต่เราก็ไม่อยากให้คนคนนี้ไป แต่เขาคิดว่าเขาจะไปด้วย ก็เป็นความหมายง่ายๆนะครับ I would like to go too. ต่อมาครับ ข้อ แปด I don't accept it. I don't accept it. ผมไม่ยอมรับมัน อาจจะเป็นการกระทำของใครคนใดคนหนึ่ง แล้วผู้ใหญ่ก็บอกว่า I don't accept it. ผมไม่ยอมรับ จริงๆแล้วมันก็ใช้ได้หลายเหตุการณ์นะครับ I don't accept it หรือจะแปลว่าผมรับไม่ได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ หรืออาจจะมีการมอบหมายให้ทำอะไรสักอย่าง แต่ว่าผลลัพธ์ออกมาไม่ดี เท่าที่ควรนะครับ ผู้ใหญ่ก็เลยพูดว่า I don't accept it ก็คือผลงานออกมาไม่ดีเท่าที่ควร เลยรับไม่ได้นะครับ ก็ต้องแก้ไขกันใหม่ ข้อ เก้า ครับ Let him go with you. Let him go with you. ถ้าพูดแบบเร็วๆก็ let him go with you ให้เขาไปกับคุณ ก็คือให้เขาไปช่วยคุณอีกแรงอะไรทำนองนั้น Let him go with you คือให้เขาไปด้วย ก็จะได้ช่วยเป็นมือเป็นขาให้คุณนะครับ หรือช่วยเป็นหูเป็นตาให้ แต่ถ้าพูดว่า let me go with you let me go with you สังเกตว่า you เสียงสูง ก็จะเป็นการขออนุญาตว่าให้ผมไปกับคุณไหม let me go with you นะครับ อันนี้ก็ความหมายก็จะเปลี่ยนไปนิดหนึ่ง แต่ let him go with you ก็คือระดับหัวหน้าอาจจะบอกว่าเออให้เขาไปกับคุณประมาณนี้ ข้อ สิบ ครับ I waive my rights. I waive my rights. I waive คำว่า waive ก็คือการสละสิทธิ์ I waive my rights ผมขอสละสิทธิ์ เช่นไรครับ อ้าว เดือนหน้า บริษัทก็ได้ให้ทุกคนเนี่ยมาลงชื่อว่าใครจะไปเที่ยว สมมุติว่าเป็นกาญจนบุรีไปพัก แล้วก็ไปร่วมสนุกกันในหมู่เพื่อนฝูงของบริษัทอะไรทำนองนี้นะครับ แต่เผอิญมีคนที่ไม่อยากไปก็บอกว่า I waive my rights ผมขอสละสิทธิ์ หรืออาจจะเป็นการสอบอะไรสักอย่างหนึ่ง พอผลออกมาปรากฏว่าสอบติด แต่เปลี่ยนใจก็เลยพูดว่า I waive my rights ข้อ สิบเอ็ด ครับ Don't you dare interfere. Don't you dare interfere. คุณอย่ามายุ่ง หรือคุณอย่ามาก้าวก่ายคำว่า interfere นะครับ อันนี้ก็ถ้าเป็นเรื่องการทำงานนะครับ ก็ใช้ได้ เช่น อันนี้เป็นหน้าที่ของเรา แต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็มีหน้าที่ของเขา แต่เขาเข้ามายุ่งเรื่องของเรา เราก็บอกว่า don't you dare interfere หรือจะพูดว่า it's not your business ก็ได้นะครับ มันไม่ใช่ธุระอะไรของคุณ คุณอย่ามายุ่ง don't you dare interfere แต่ว่า interfere เราก็ไม่ค่อยได้ใช้บ่อย ก็เป็นศัพท์ที่รู้ไว้ก็มีประโยชน์นะครับ Don't you dare interfere ก็เป็นการเตือนว่าอย่าเข้ามายุ่งนะครับ ข้อ สิบสอง Don't make fun of him. Don't make fun of him. อย่าไปล้อเขานะครับ อย่าไปล้อหรืออย่าไปแกล้ง Don't make fun of him คือไอคนที่ล้อเนี่ยรู้สึกสนุก แต่ไอคนถูกล้อก็ขำไม่ออกนะครับ เพราะฉะนั้นในภาษาอังกฤษก็พูดออกมาว่า don't make fun of him แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็พูดว่า don't make fun of her อย่าไปล้อเธอ ถ้าเราดูหนังฝรั่งเนี่ยที่เป็นเกี่ยวกับวัยรุ่นหน่อยก็จะมีเรื่องพวกนี้นะครับ ก็จะมีการแกล้งหรือไปล้อ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย Don't make fun of him เรื่องพวกนี้มันก็มีกันทุกชาติทุกภาษาเนาะ ข้อ สิบสาม If you get an inch, you want a mile. If you get an inch, you want a mile. ได้คืบจะเอาศอก แต่ในภาษาอังกฤษเขาใช้ inch ที่แปลว่านิ้ว Mile ก็คือไมล์นะครับ ก็คือได้นิ้วจะเอาไมล์ประมาณนั้น ก็ตรงกับภาษาไทยว่าได้คืบจะเอาศอก ส่วนตัวสีแดงนะครับ insatiable insatiable แปลว่าไม่รู้จักพอ ซึ่งความหมายเดียวกันนะครับกับ if you get an inch you want a mile แต่ภาษาไทยเราบอกว่าได้คืบจะเอาศอก ในลักษณะคือพอยอมให้หน่อย ก็จะขอเพิ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของคนที่ไม่มีความเกรงใจ ก็เลยต้องใช้คำนี้นะครับ ข้อ สิบสี่ ครับ Don't play with words. Don't play with words ก็แปลว่าอย่าเล่นลิ้นนั่นเองนะครับ Don't play with words. Words ก็คือคำพูด อย่าเล่นคำพูด <laughs> ในภาษาไทยเราก็พูดว่าอย่าเล่นลิ้นนะครับ Don't play with words ในความหมายของคำว่าอย่าเล่นลิ้นก็คือ กวนบาทาอะไรประมาณนั้นนะครับ พวกประเภทชอบพูดกวนโมโห รู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ใช่ Don't play with words หรือเราจะใส่คำว่า you ก็ได้ You don't play with words คุณอย่ามาพูดเล่นลิ้นกับฉันนะ ก็เอาไปใช้ได้ ในกรณีที่เจอคนกวนๆ เราก็เตือนสติเขาโดยบอกว่า you don't play with words to me ข้อ สิบห้า ครับ Don't believe anything easily. Don't believe anything easily อย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะครับ Don't believe คืออย่าเชื่อ anything อะไร easily ง่ายๆ ก็เป็นการเตือนสติในยุคนี้ยิ่งต้องระวังมากๆนะครับ เพราะว่าการใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ย มันมีมิจฉาชีพที่อาศัยเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ก็คือมือถือเนี่ย สามารถที่จะหลอกเราดูดเงินเราไป หรือหลอกเราให้เราเสียเงิน เพราะฉะนั้นต้องมีสตินะครับ Don't believe anything easily แล้วไอ้คนที่มาหลอกเนี่ยมันก็มีข้อมูลของเราที่จะทำให้เราเนี่ยเชื่อ อันนี้ต้องระวังให้มากๆนะครับ ข้อ สิบหก ครับ Smart people must also be clever. Smart people must also be clever หมายความว่าคนฉลาดเนี่ยต้องเฉลียวด้วย ก็คือฉลาดก็จริง แต่ถ้าเกิดไม่รอบคอบ ก็คือไม่เฉลียว ก็สามารถที่จะพลาดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องมีความรอบคอบ คือต้องคิดให้ถี่ถ้วนนะครับ อย่ารีบร้อน คือต้องมีสติไว้ก่อน ยุคนี้เป็นยุคที่คนถูกหลอก แล้วก็เสียเงินเป็นจำนวนมากนะครับ ผมก็เลยต้องพยายามเตือนกันบ่อยๆ Smart people must also be clever. การฉลาดหรือคนฉลาดเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ให้ระมัดระวังให้มากๆ อย่าเผลอไผล ข้อ สิบเจ็ด ครับ Don't lie to save yourself. Don't lie to save yourself. อันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกัน คืออย่าโกหกเพื่อเอาตัวรอด เพราะว่าการโกหก ไม่วันใดวันหนึ่งก็ถูกจับได้นะครับ คือเรื่องจริงเนี่ยยังไงมันก็คือความจริง ส่วนคนที่โกหกสักวันหนึ่งก็ต้องหลุดหรือเผลอหลุดออกมา และเมื่อนั้นคุณก็จะอยู่ในสังคมลำบาก Don't lie to save yourself คือคิดว่าการโกหกเนี่ยจะทำให้เราเอาตัวรอดได้ มันก็ได้แค่ไม่นานนะครับ พอความจริงถูกเปิดเผยขึ้นมาเราก็จะมองหน้าใครไม่ได้อีกต่อไป ก็อย่าทำดีกว่า ข้อ สิบแปด ครับ It's better not to take the risk. It's better not to take the risk. Risk นะครับ อย่าเสี่ยงเลยดีกว่า Risk ก็คือเสี่ยง อะไรที่มันทำไปแล้ว สุ่มเสี่ยง คือหมายความว่าขาข้างหนึ่งอาจจะอยู่ในตารางละ อะไรที่มันสุ่มเสี่ยง ผิดกฎหมาย หรือเป็นสีเทาๆ ของพวกนี้ก็อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ เพราะว่าถ้าถูกจับได้เราก็ต้องเข้าคุกเข้าตาราง ซึ่งก็ไม่ใช่เป็นที่ที่เราควรจะอยู่เนาะ It's better not to take the risk หรือว่า the risk ความเสี่ยงในลักษณะที่เสี่ยงอันตรายอาจจะหมายถึงชีวิต อะไรที่มันเสี่ยงอย่างนั้นเนี่ย เราก็อย่าไปยุ่งอย่าไปทำมันดีกว่า ข้อ สิบเก้า ครับ Don't listen to only one side of the story. Don't listen to only one side of the story. คืออย่าฟังความข้างเดียวนะครับ อย่าไปฟังข้างใดข้างหนึ่ง ต้องฟังทั้งสองข้าง ทั้งทั้งสองด้าน แล้วค่อยมาพิจารณาพิเคราะห์คิดว่าอะไรดีอะไรถูกอะไรผิด นะครับ Don't listen to only one side. One side ก็คือข้างเดียวข้างเดียว ข้างใดข้างหนึ่ง of the story เพราะถ้าเราทำอย่างนั้น มันก็เท่ากับ unfair unfair ก็คือไม่ยุติธรรม หรือ it's not fair ทางที่ดีคือต้องฟังทั้งสองด้าน ก่อนที่จะพิจารณาหรือตัดสินใจหรือตัดสินอะไรลงไปนะครับ ข้อ ยี่สิบ ครับ What the hell is going on? What the hell is going on? มันเกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> คำนี้นะครับ ก็จะมีความหมายเหมือนกับ what happened แต่ว่าคำนี้มันจะพูดในลักษณะเหมือนมีอารมณ์หน่อยนะครับ What the hell is going on? มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือมันเกิดอะไรขึ้นวะ นะครับ อันนี้ก็ ยี่สิบ ประโยค ก็เป็นประโยคสั้นๆ ไม่ยาวมากนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ เอาไปฝึกพูดนะครับ พอจำได้เราก็เอาสามารถเอาไปใช้ได้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจกับช่อง Aroon C นะครับ ส่วนท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ ถ้าคลิปของช่อง Aroon C มีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ